สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับผมกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Samsung นะครับ อี เอส เจ็ดสิบ นะครับกล้องรุ่นนี้ก็สภาพ body โดยรวมถือว่ามีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี memory นะครับเป็น memory card ให้นะครับ ขนาดหนึ่งจิกนะครับ พร้อมกับ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้ให้เลยนะครับ ก็ได้ไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซื้อที่ชาร์จแบตเพิ่มนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ต่อเข้าโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ใส่เข้าไปให้ถูกทางนะเพื่อนๆปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ใส่แบตเข้าไปไม่สนิทนะครับ นะครับเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับกล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับก็ขอแจ้งตำหนิไว้เลยนะครับก็ จอจะดวงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนอยู่นะครับแล้วก็เวลาซูมเข้าไปสุดๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นฝุ่นบางๆนะครับ นะครับ แต่ถ้า ถ่ายที่ระยะไม่ซูมนะครับ หรือว่าซูมเข้าไปนิดนึงนะครับก็จะไม่เห็นฝุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ขอแจ้งเป็นตำหนิไว้นะครับ โหมด auto นะครับก็จะเป็นโหมดแรกนะครับหน้าเลนส์เขาก็จะขยับเองนะครับจับโฟกัสให้เองนะครับ วิธีการถ่ายเมื่อก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วกดย้ำไปทีหนึ่งครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดถัดไปนะครับให้เข้าคำว่าโหมดนะครับ กดคำว่าโหมดแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเจอโหมด P นะครับ ในโหมด P นี้ก็จะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ แล้วก็จะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชก็ทำงานปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวขอปิดไฟนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นแฟลชได้ชัดเจนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็กดคำว่าโหมดนะครับก็จะมีพวกโหมดกันสั่นนะครับ นะครับพวกโหมดฉากนะครับ พอเราถึงคำว่าฉากแล้วก็เลื่อนขวามานะครับก็จะเจอพวกโหมดถ่ายบุคคลนะครับ พวกถ่ายภาพกลางคืนถ่ายวิวทิวทัศน์นะครับ ถ่ายเด็กพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทะเลชายหาดเยอะเลยนะครับ ในโหมดคำว่าฉากนะครับ แล้วก็จะมีโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดถ่ายมันถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกไว้ให้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อเราถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ การซูมเข้าซูมออกนั้นก็ปกติดีนะครับไม่ได้ว่าติดขัดใดๆนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาที่โหมดถ่ายรูปไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นโหมดออโต้ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มเอาไปดูรูปภาพนะครับ สามารถเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายท่านได้รีวิวเอาไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มลบรูปภาพนะครับ ส่วนถ้าเราจะกลับไปโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกตั้งค่าวันที่เวลาภาษาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลาถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นถ่ายมาโคร เปิดปิดแฟลชนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google หรือว่าใน YouTube นะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ